อันยอง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยเมื่อยหลาย มื้อเช้านี่ไปเก็บผ้ายาง เก็บผ้ายางสวนมันฝรั่งแล้วแหละจ้ะ แยกทางกับซุมตาย่านกับยายบอย แยกทางกันเพราะว่า แล้วงานใครงานมันแล้ว เห็นแต่ให้อัน มาอัน เรียงถาด ผักกาด เรียงถาดไว้เพาะเบี้ยผักกาด อยู่ผู้เดียวเดะนี่ ตาย้านกับยายบอยไปพ่นยาฆ่าหญ้าข้างสวน เตรียมปลูกผักกาดขาว เก็บมันฝรั่งแล้วล่ะ ปลูกผักกาดขาวต่อ ร้อนหลายสิตายแล้วอยู่ในเฮ้าผู้เดียว โอ้ย ร้อนพะลึกพะล่ำ อยู่ผู้เดียวนี่ เรียงถาด อันนี้ อัน อัน อันนี้เรียงพื้นรองมัน รอง รองพื้นมันเดะนี่ บ่ให้รากมันลงดิน แล้วมันก็สิมีถาดเพาะเบี้ยเขาสั่ง สั่งขี้ดินสั่งอันเม็ดมันมาแล้ว ก็สิ เพาะใส่ถาดจ้ะ เรียงงามงามให้มันตรงกัน จักตรงบ่บุนี่ <laughs> เล็งเชือกไว้แล้วทางข้าง ร้อนหลายจ้า อ้าวหลาย ระดับสายตาเดะนี่ อยู่ผู้เดียว โอ๊ย มันหั้งบ่ตรงอยู่ โอ๊ย ตาเบี้ยวตาคด อื้อ ก็ปรับหน้าดินไป เฮ็ดไปนี่แหล้ว ค่ำ ค่ำก็เมียบ้านบ่ายสองแล้วตอนนี้ เมืองไทยเราก็สิเที่ยงกว่าเดะเนาะ เที่ยงตรงบ่ อยู่นี่บ่ายสอง บ่ายสองสิบกว่านาทีแล้ว ร้อนแล้วจ้า สิตายแล้วบ่ เปิดทางข้างเฮ้าให้ลมเข้าอยู่เดะนี่ ก็ยังร้อนคือเก่า เบิ่งสภาพโลดเหี่ยว่าซั้น เบิ่งบ่ได้ ไปแก่ถาดมาเคาะขี้ดินออกแล้วก็มาเรียงตั่วบัด มันสิตรงกันบ่บุ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะเด้อ จักสิตรงบ่ตรง โอ๊ย ร้อน บ่ตรงก็อย่าเด้อ ก็อย่าเด้อ ข้อยเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ เพาะเบี้ยหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นต้น หนึ่งแสนสองหมื่นต้นเดะ <laughs> ฟังดีดีหนึ่งแสนสองหมื่นต้นจ้ะ ถาดหนึ่งมีร้อยยี่สิบต้นนี่ ถาดนี่ ร้อยยี่สิบต้น โอ๊ย ร้อน ห้าร้อยถาด ห้าร้อยถาด ฝั่งนั้นห้าร้อยถาดก็ ก็หกหมื่นต้น ฝั่งนี้ห้าร้อยถาดก็หกหมื่นต้น ก็เป็นหนึ่งแสนสองหมื่นต้น ผลึกบ่ โอ๊ย <laughs> ตำ บ่แล้วดอกเรียงแล้วก็ตำหน้าตำหลังอยู่ โอ๊ย ห่ากินมึงเอ้ย เอ้า หม้องนี้คือหลุบแท้ โอ้ ร้อนแล้วจ้ะ จะแม่นนานค่ำห้าโมงก็เลิกดอก ห้าโมงยายก็มาหาบ ห้าโมงยายก็ขี่รถบัสมาหาบ เมื่อยหลายซั่วสิได้เงินเขา ก็สิให้มันตรงก็เป๊ะเป๊ะ ก็ผลึกอยู่เดะนี่นะ มันก็ได้ส่ำนี้ล่ะ